ซื้อ
สวัสดีครับ วันนี้ผมใช้ใส่ perk นั่นเนี่ย
เอาจริงว่าเนี่ย
เขาพูดอะไรวะ
แบงค์น่าจะ ไอตอนที่เราเล่นอยู่เซิร์ฟเก่าอ่ะก่อนจะย้ายมาเซิร์ฟใหม่อะแบงค์น่าจะเอาของไปขายในเฟซก่อน
นี่ perk แมวมอง Die Hard เปิด
น่าจะได้
ใช่ป่ะ
ประตู
แบบหลายน่าจะได้หลายพันของที่มันแจกอ่ะ
แล้วก็กัดฟัน ดูดิว่าจะรอดเปล่า
ใช่ป่ะ
มาทั้งสี่คน น่าจะรอดนะ
ที่จดหมายที่เลือกการ์ดแม่งก็ขายได้ตั้ง300
ใช่
เอ้ยมันมี quest กันต้องรอดดิ ไม่รอดไม่ได้ว่ะเราว่าต้อง
มันก็เลยนึกก็เลยว่าทำไมกูไม่ขายของก่อนวะ
สังเวยหม่อนก่อนคนแรก เออ ได้อยู่
หยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ยคำด้านไม่เท่ว่ะแบงค์
แล้วเงินแบงค์มี
เฮ้ย
เจอท่าแบงค์ฉีกตูดอ่ะ
<laughs> มันสิมันจะพูดอีกิแบงค์
เก น
โควิดไม่กลับ
แต่
โควิดหาย
แต่แบงค์เขาเหมือนแบงค์เขารู้ตัวแล้วแบงค์เขาเงียบไปอีกเออแต่ถ้าฉีกแต่แบงค์ก็เงียบไป
ตอนแรกว่าจะพูดอีกอย่างหนึ่งไงไม่ได้ฉีกตูด มันน่าจะฉีกยาก
เออ
ใช่
แต่ลืมว่าบอกเขาอัดคลิป
เออ
ใช่ปอเขา stream อยู่
เราไม่ได้อัดทีม
แม่งไม่ตั้งใจครับ
เราแค่อัดคลิป
เฮ้ยเขาเป็นอีกา
ใช่เหรอ มันอยู่กับเดียเหรอ
ใช่ ใช่เขาเดินตรงมาหาเรานะ
เฮ้ยเดียเอามาได้ใช้ว่ะโทเทมไฟ
แบงค์ แบงค์ เออนั่นมันไมเคิลไม่ใช่เหรอนั่นน่ะปอนั่นมันไมเคิล
เขา ท้องใหญ่เลยตัวเล็ก
ใช่เหรอ จ้องใคร
มา
หมอนไมเคิลเขาจ้องหมอนใหญ่เลยหมอนเขาจ้องหมอนไม่หยุดเลยหมอน
จ้องใคร เกินมอนอย่าให้มันเก็บเฟสดิ เกินไปมอน
ดูดจนเต็มแล้วมั้งน่ะ
เขาเจอกูเฉยบอนเหี้ย
แม่ผัดกันไปนะแม่
ดูดจนเต็มเลยดูดิ
เขามองแบงค์รัวๆเลยอะไรกัน
พอเราขอถอนโทเทมไฟได้ป่ะ
เพราะว่าเห็นอะไรแวบๆเดินผ่านไป
เอ้า เราไม่ได้เอาอะไร เราไม่ได้เอาลูกเองมา
ขอถอนด้วยนะ
ถามไม่ดิ เดี๋ยวเอามาปะล่ะ เอาเดียวไม่ได้มาเหรอ
อ้าวไม่ได้เอามาปล่อยไปเลยครับ
เฮ้ยมันไม่เห็นมัน
แล้วเขาวิ่งตามใครอ่ะเดี๋ยว
ไม่เห็นมันไม่เห็นแบงค์แบงค์เนียนโคตร
เขาวิ่งตามใครอ่ะเดี๋ยว
มันมองใครไม่รู้นั่นน่ะมันมองใครอ่ะ มันมองเดียวอยู่
99อ่ะ
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
99อ่ะ999อ่ะ
หาโทเทมก่อน
แล้วโทเทมอยู่ตรงที่เราถอนเมื่อกี้
เจอแล้วอย่าไปไกลๆ
แล้วมัน ไม่แบงค์มันกลับไปแล้วแบงค์มันกลับไปแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ยปืนปืนตัวปืนตัวปืน
ใช่ใช่ใช่ มันกลับไปแล้ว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 
มันตามใครอยู่แบงค์ถอนได้ยังอ่ะ
เฮ้ยเดียวมันมองมาทางเนี้ย
แบงค์ถอนเลยนะ
ถอนเลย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 
มันอยู่กับเดียวปะเนี่ยนี่ใครเนี่ย
ใช่ ตอนนี้เราเอง
อย่าดิ้นนะเมาส์อย่าดิ้น
เอออะไรเนี่ย
เจอหมอนเจอหมอนแล้วก็เจอหมอน let's go let's go
เมาส์อย่าเด้งนะ
บุตรโทรด้วยไง
ปั่นเครื่องปั่นเครื่องเรื่อง
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ก็ได้ทั้งวันด้วยงั้นเราก็สบายแล้ว
สวย
สวย
สวยเรื่อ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 ย
แปลว่าเกมนี้เราชนะแล้ว
เรา ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ปัง
เมื่อหมอนพูดแบบนั้นแสดงว่า
เออมันจ้องใหญ่เลยมันจ้องใหญ่เลยมันจ้องใหญ่เลยไม่นะไม่
หมอนเขามาแล้วแบบเอง
เขามองใครก็ไม่รู้นะ
เขามองปอนอ่ะ
เกินแมวแล้ว
ตามหม่อนวะหม่อน
อ้าวช่วยด้วยมันจ้องใหญ่เลย
แล้วเราสบายแล้วแบงค์
เขามาช่วยเรื่องของ
มอนหา
ไม่น่ารอด
มอนหารู้อยู่มอนไปแทรกรู้
ก็คือ เขามาช่วยเรื่องของหม่อนก็คือปั่นเลยเล่นได้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เออ เอาว่าพลังแห่งการอัปเกรดแรมใหม่ว่ะ
ถ้าหม่อนขำก็คือ ถ้าหม่อนขำก็คือ
มอนไปแทรกรูอยู่
ไม่สนใจ
นั้นมองดิ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
บอกปั่นเลย
มอนนะมันไปมันก็ดูดเยอะขึ้นดิ
พลังแห่งการอัปเกรดแรมใหม่ว่ะ
ช่วยด้วย
ใครเขาวิ่งมาวะ
เขาว่า พลังแห่งการอัปเกรดแรมใหม่ของหมอน
เฮ้ยเดี๋ยวมองเฮ้ยเดี๋ยวมันมองอยู่หลัง เฮ้ยเวล3ตลอดเวลาแน่
ใช่ปะนานอย่างเงี้ย
เออมันนานเกิน
เพราะมันจะจับมันไม่มันสายจับแทง
เฮ้ยอยู่กับเราอยู่กับเรา
ปอนเอาปอนเดี๋ยวไปให้มันดูดปอนมันสายจับแทง
แทง
ใช่พอมันเต็มมันจะจับแทงเลยเราต้องรีบปั่นแล้วรีบออกดีกว่า
อ๋อแทงแล้วก็ตายเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่มันเลยไม่ยอมตีเห็นป่ะ
ใช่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 
ใช่ใช่มันเก็บไม่งั้นมันก็เออมันตีแล้วนี่ป่ะ
ไม่ยอมตีเลย
เออปอนก็ไปให้เขาตีด้วยนะปอนเขาไปย่อใส่มาดิ มาดิ
เออตันไปทีมา
เอาว่าเราชนะแล้วว่าสายจับแทงว่า ไปไหนแล้ววะ
ซ่อมอยู่จะเสร็จแล้ว
แต่ไม่ได้ยินเสียง
อยู่กับเราอยู่เราขอวิ่งบ้านเล็กขออยู่บ้านเล็กขอบ้านเล็กขอบ้านเล็ก
ปัง ปัง
ปอนไม่มีใครวิ่งเลยปอนวิ่งอยู่
อ่ะรัวๆจ้า
เอาว่าสายจับแทงว่ะ
รัวกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ฮึบ
รัวรัวกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เออตันไปทีโอ้โห ขอเล้าหมูขอเล้าหมู
มาดู อ่า
โอ้โหเสียไม้บ้านเล็กไปแล้วนะ
สายจับแทงว่ะเอาไปปอนเก่งอย่างวะ ไม่ยอมเขาบอกว่าปอนอ่อนวะ
เล่นหมดได้นะ ไม้น่ะ
เฮ้ยหลุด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 
ไม่ มันหลุดแล้ว
หลุดก็แมวแล้วหลุดก็แมวแล้วหลุดก็แมวแล้ว
มันจะหมดไม่ได้
เล่นไม้เลยเหลือเครื่องเดียวเล่นไปเถอะ
เอาโอเคโอเคโอเค ไม้หมดแมปไม้หมดแมป
ไหนเครื่องนึงแล้ว
แมงซ่อมอยู่ตรงข้ามตรงไหนไม่รู้ ตรงที่หม่อนโดนจ้องอะ ตรงเนี้ยตรงที่ระเบิด
เฮ้ยมันไปเครื่องระเบิดนะ เฮ้ยไม่ไปไม่ไปตามเราอยู่
เดี๋ยวซ่อม
เพราะปอนน่าไม่น่ารอดปอนน่าจะโดนจับฆ่าตายเลยอะ
ใช่เหรอ
ไอ้เป็นเน็กวะ
อ้า
เอาว่ะ
ขั้นสามตลอดกาลแน่เลยว่ะเราไม่ใช่
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
เออตันไปที
อ๋อ ตามที่ไหนวะ
ปอนวิ่งมาแอบก่อน
ขอใช้เลย <laughs> ถอย เดี๋ยว
เกิด
ไม่เฉยเลยอะไรวะนั่นน่ะ
อะไรเนี่ย ตัวเขาลากมา
เราต้องเล่นทุกไม้ไง
เดี๋ยวเขาไปกระทืบเครื่องเฉยเลยอะไรวะนั่นน่ะ
กลับไปเขากลับไปเครื่องนะ
ไม้หมดแบบไม้หมดแบบ
จะไปกระทืบเครื่องทำไมอ่ะ
เครื่อง เครื่องอยู่บ้านเล็กเครื่องหนึ่งกูเข้าตู้แบบ
ขอฮิวก็
อีกเครื่องหนึ่งอยู่บ้านเล็ก
ไอ้ขอรีเอ้ยทำไมไม้หมดแล้วอะวะ
ไอ้เครื่องเดิมปั่นได้นะมันมาไกลละ
กลับไปเครื่องเดิมกลับไปเครื่องเดิมเร็ว
ไกลก็ฮีมันอยู่บ้านเล็ก
เฮ้ยระวังโดนจับแทงนะเว้ย
เจอเราเราตายแน่นอนไม้แล้วไม้หายไปไหนหมดวะเนี่ย
เฮ้ยไม้ไม่รู้
หมดเลยอ่ะบอกเลย
เอาหลุดแล้ว
เครื่องเดิมมี
เอาหลุด
เฮ้ยมันเฝ้าเครื่องมันเฝ้าเครื่อง
เครื่องเดิม เครื่องเดิมมีคนจับยังอ่ะ
เอาเราฮิวเต็มตรงไหนวะ
เอาหันหลังมา
เฮ้ยเพิ่งเดียวอย่าเพิ่งฮิว มันโนวันอยู่แล้ว เดี๋ยวปั่นเครื่องนี้
ขั้นสามถาวรจริงด้วยวะขั้นแล้วว่าขั้นสามถาวรจริงด้วยวะ
ก็มันไม่จับคูลดาวน์ไง
เออ
แม่งไล่เราคนสุดท้ายดิดูด
อีกเครื่องนึงแต่ตกลงยังไงเนี่ยอีกเครื่อง
มันอยู่บ้านเล็ก
อีกเครื่องนึงอยู่เฮ้ยมันน่าจะมาทางนี้ว่ะเดียว
มันไปเครื่องเดิม
เฮ้ยไปเครื่องเดิมกูตรงนี้ปั่นได้เดียว
ได้ปะ
กูอยู่บ้านเล็ก มันมากระทืบเครื่องบ้านเล็ก
เฮ้ยอยู่คนอยู่แยกกันไม่เป็นไรหรอกเพราะปั่นได้อยู่แล้ว แยกกันมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
อยู่ห่างกันเยอะอยู่
จัดการปัดไฟแบบนี้
คือว่าใครล้มนี่คือไม่ต้องไปช่วยนะ
เกินโอน
มันกลับมาบ้านเล็ก
เราจะได้เรื่องนี้ยัง
เอา
นี่
เอา
แบงค์
ไงล่ะถ้า
เกิน
เก
ใครล้ม
แบงิ
นแบงค์มาอยู่งั้นแล้ว
ใคร ถ้าใครล้มไม่ต้องไปช่วยนะนี่ไงล่ะถ้าใครล้ม
เขาเปิดโซ่อ่ะ ไอ้นี่แทงหลัก เขาเปิดตู้
แบงค์ลงไปก็โดนโนวันอยู่ดีอะ เดี๋ยวเปิดประตูรอเดี๋ยวเปิดประตูรอ เราเปิดประตูไว มันเฝ้าว่าแบงค์
มันเดินมาทางอีกประตูนึง
เปิดประตูก็ได้นะ
แล้วเราเจอท่ออยู่ตรงว่าเนี่ยแบงค์ตรงที่เราอยู่ในแบงค์แบงค์ไปเลย
เฮ้ยมาอยู่กับเรามาอยู่กับเราไปช่วยได้ไปช่วยได้
แบงค์ไปไหนไปแล้วตรงนี้แบงค์
ไหน
เดี๋ยวเราเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งให้แป๊บนึง
เจอแล้ว เจอแล้วเดี๋ยว
เอาอยู่กับเราอยู่กับเราไปช่วยได้ไปช่วยได้ช่วยเลย
ประตูหน้าบ้านเล็ก
บ้านเล็กเหรอ
ใช่เหรอ
หน้าบ้านตรงบ้านเล็ก
เราไม่มีโบโลไทม์
เปิดเลยมอนเปิดเลยเปิด
ไม่เป็นไร ไม่มีแทงหลังกับแบงค์
อย่าอย่าเพิ่ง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 มาอย่าเพิ่งมาเกิน
ไม่มีแทงหลังกับ
เร็วมอน
ไปลากมา
มอนบอกว่าเปิดเลย
มันเปิดอะไร
คุยเฮียอะไร
เกินไอ้ปอน
มอนบอกว่าเปิดเลยโอ้มอนเปิดช้าม
กำลังเปิดอยู่ปะ
ันตามเรามันตามเราหมอนมีลูกเองป่ะ
ไม่ได้เอาลุกเองมา
แล้วทำไมต้องตามเราวะ
เปิดประตูเปิดออกดู
โอ้ยโอ้ยเมาส์หลุด
มันมีอะไร
เฮ้ยมันอุ้มเราเลยมันอุ้มเราเลย
แตะหน่อยแตะแตะท
มันอุ้มเราเลย
ีแตะ
มันมีอะไรกับเราวะว
หน่อย
เปิด
ะ
แล้วมาแตะแล้ววิ่งมารู้
ประตู
เฮ้ยมันไปกำลังไปหาแบงค์กำลังไปหาแบงค์เอ้ยกำลังไปหาหมอนหมอนวิ่งไปเร็วแบงค์วิ่งไปเร็ว มาประตูเล็กมาประตูฝั่งนี้ เดี๋ยวปั่นเดี๋ยวเปิดประตูเสร็จยังเนี่ย
เปิดแล้ว
มอนเปิดเลยมอนปิด
เฮ้ยเดี๋ยวเราเปิดเองเราขอเปิดเรา
เรา
เปิด
ขอเปิดเราขอเปิดแบงค์
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เรามี quest เดียวขอ
เปิดอะไรวะปอนเราเปิดครึ่งแล้วปอนมัน
เปิดประตู
มอน
ไม่ทันแล้วปอน เปิดไปเยอะแล้วปอน
นี่เราเปิดแค่นี้เปิดประตูออกก็พอแล้ว
ทำไมรอดหมดเลยเอ้
แวะ
เอา
า
มอนไม่ไปแบงค์รอช่วยมอนอยู่
มี ฮิวป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวฮิวก่อนเฮ้ยไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิวมันโนวันอยู่แล้ว
เราเดิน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 
ปอนอยู่เฉย
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวลานมา
เขาตามแบงค์ไปช่วยมอน
เอาแบงค์ไม่ออกไปเลยอ่ะคานออกไปเลยคานออกไปเลยคานออกไปเลย
เราคานเราคานเราคานไปอยู่หน้าประตู
เอามอนคันออกไป
มันมามันกลับมามันกลับมามันกลับมา
ไม่เป็นไรแบงค์รอ
ไม่เป็นไรออกได้
เอาได้
เออ
เอาเลยไม่บ่อนตายให้ไม่ต้องห่วง ถ้าจะฮิวทำไมเรายังสุขภาพดีอยู่แล้ว
มัน
แบงค์ไม่มีไดฮาร์ดแล้วแบงค์ใช้แล้วนะ
เฮ้ยเราว่าไปยากนะ ไม่มีไม้แล้ว มันเปิดตู้
เปิดประตูกันอยู่นะ
เฮ้ยช่วยได้นะเอ้ยอย่าเพิ่งมันเฝ้าอยู่
เรามีตายยากอ่ะเรากดได้อยู่
มันไปทางแบงค์ป่ะ
แบงค์เรียกให้แบงค์เรียกเดี๋ยวแบงค์เรียกมันมาที่รถเราไปช่วยนะ
เฮ้ยมันอยู่บ้านเล็กมันอยู่บ้านเล็กมันอยู่บ้านเล็กเดียว
อยู่กับเรา
เฮ้ยไม่เห็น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 
อยู่ตรงนี้ตลอดเลย
อยู่กับเราไปช่วยได้
ออกวิ่งออกเลยเดียวถ้าไม่ไหวอะออกเลย
อยู่กับเราไปช่วยได้วิ่งรอบไปอยู่กับเราไปช่วยได้
เดี๋ยววิ่งออกเลย ออกเลย
แล้ว
วิ่งกลับไปแล้ววิ่งกลับไปแล้ว
เอามันกลับมามันกลับมาอย่าเพิ่ง
ตีชั้นสี่ตีฉันเลยนี่ตีชั้นสี่นั่นแหละแล้วช่วยฉันเลย
สวยหมอนมีแทงหลังป่ะ
เดี๋ยวข้างนอกเดี๋ยวข้างนอกเดี๋ยวข้างนอก
หมอนมีแทงหลังป่ะ
เดี๋ยวฮาร์ดเว้ยมัน
เกิน
หมอนมีแทงหลังป่ะน่ะ
เกินไม่มีเดินได้เลยเดินมา
เอาเริ่ม
เอาเลยช่วยได้
เดี๋ยวคานออกดิเดี๋ยวคานออกดิ
แบะ
อะไรวะนั่น
แบะ
ไม่คานออกกันหรอ
หันออกหันออกหันออก
คานออกไปเลย
เราช่วยได้เรามีแทงหลัง
ไม่ทันเราไม่ทันเราไม่ทัน เราไม่ทัน
เอาไหมอุ้มแบงค์
มาปอนมาปอนมาเขาไม่อยู่ปอนทุ่มนั่นแหละปอนจังหวะนี้แหละ
คานออกไป ข้างหลังแบงค์มีแทงหลัง มันปล่อยมือมันกลับไปมันกลับไปมันกลับไป
เฮ้ยมันกลับมา คานออกคานออกคานออกเลย หมอนคานออกไปแล้ว
เราหลุดเราหลุดแล้วเราหลุดแล้ว
แบงค์คานออก
เจอย่าพึ่งเออเดี๋ยว
แบงค์
มีทางหลังปะ
คานออกแบงค์เดียมีแทง
เจมีทางหลังใช่ปะ
ใช่มีแทงหลัง
หลัง
ปอนรอช่วยก่อนปอนก่อน
เอาแบงค์ไม่คานออกไปแล้ว
คานก็แมวแล้วปอนหันมึงดู
ไอ้โดนอุ้มไม่ใช่เหรอ
แบงค์โดนอุ้มไปแล้วเหรอ
เราช่วยได้เพราะเรามีแทงหลัง
ปอนเขาวิ่งไปดูแล้วอ่ะ ปอนถ้าปอนไม่ไปไกลอะได้อยู่ เดี๋ยวออกเลย
เขาออกไปเลยเหรอ
เดี๋ยวออกเลยเดี๋ยวออกเลยไม่ช่วยไม่ได้
เอาเกิน
เขากดไม่โดน
ไอเดีย
ดิ
เดียอะไรเนี่ย
กดไม่โดน เกิน
เรานึกว่า
เอา
เอาตายเลย
หม่อน
โอลีเลยว่ะ
นึกว่าหม่อนมีแทงหลัง
เราไม่ได้เอาตัวนั้นมาปอนก็บอกอยู่
แล้วแบงค์ไปโดนอุ้มตอนไหนแบงค์ก็ไม่บอกเราก็วิ่งมาไกลแล้ว
กูพูดอยู่มึงไม่
เกิ นเกิน
บอกให้
เราก็บอกไอ้แบงค์คานออกไง
มึงรอก่อนรอก่อน
เราก็บอกแบงค์คานออกแบงค์คานออกแล้วแบงค์ก็บอกว่ารอก่อนรอก่อนแล้วก็ไม่คานออกไปวะ
กูบอกให้มึงรอกูโดน
กดไม่โดนเฉยเลยเกินไป
เพราะกูมีแทงหลังไงกูจะให้หมอนออกหมอนรอบสุดท้ายใช่ปะ
เขาโบลี่แดงทำไมเขาไม่ฆ่าหม่อนน่ะ
อืม
เออ มันอุ้มหม่อนเหรอมันไม่ได้อุ้มเนี่ย
ถ้ามันแขวนหม่อนไปแล้วไง
มันอุ้มแบงค์
มันอุ้มแบงค์ไงมันไม่ได้อุ้มหม่อน
แต่มันไม่อุ้ม มันไม่ได้อุ้มเรา
หม่อนโดน
มันเสียเวลาตอนเขาฆ่าหม่อน
แล้วทำไม
คือแบงค์กับ
เอ้า
ไม่คือกูกะว่ามันอุ้มกูไปแขวนแล้วมึงรอช่วยแล้วมัน
ใช่พอแบงค์มีแทงหลังเราไม่มีไง
ใช่แล้วเดียก็มีแทงหลัง
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้เดี๋ยวใช้ทางหลังป่ะน่ะ
เราใช้ไม่โดนเรากดไม่โดน
เก๋
เกินครับ
เก
เกิน
บอสิ
น
เสียงเสียงเสียงปอมันทะลุเข้ามาแล้วแบบเสียงมันจิ้งแล้วเอาเสียงหายไปเลย
การบอสเสีย 50,000
ทำไมคุ้นๆวะเฮ้ยแบงค์มี3
เกิน
perk แบงค์ต้องช่วยแบงค์ดิโอ้โหเดินหนีอย่างนี้ไม่ได้นะ ก็บอกว่าอย่าเพิ่งออกแบงค์โดนอุ้มแบงค์ต้องพูดอย่างนี้เว้ยเพราะเราไม่รู้ว่าแบงค์โดนอุ้ม
ใช่
ก็แบงค์ไม่บอกว่าโดนอุ้มแบงค์บอกว่ารอก่อน
ก่อนแล้วปอนก็เป็น
แล้วเราจะรู้ได้ไงวะ รอก่อนนี่คือรอว่ารออะไรวะ ก็เลยว่าเอ้ยรอไปหน้าไปรอหน้าประตูก็ได้วะไปรอก่อน
รอก่อน
กูบอกให้รอช่วย
แบงค์ไม่บอกว่าเอ้ยเราโดนอุ้มนะกำลังจะโดนแขวนอย่างนี้เออช่วยอย่างนี้ก็ได้รู้แบงค์บอกว่ารอก่อน เราจะรู้ไหมเนี่ยแบงค์จะให้รออะไรวะ
ไม่ฟังเลย
รอก่อนเออรอก่อน
รอก่อนนะ จุ๊บจุ๊บ โมลี่อีกแล้วเหรือวะ
เอาอีกแล้วเหรอ เจอคนเดิม
อะไรเน
คนี่เดิม
ย
ฉันชอบทะเล
ทำไมโมลี่มันได้ฟรีมาเหรอวะได้กันเยอะจังอะ
เนี่ยแบบมีคนเป็นด้วยเนี่ยเขาบอกว่า
ด้วย
50,000 ไปดิ
เอ้ยเราเกิดที่เดิมเลยเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่มันคนละแมปกันเดียอันนี้มีบ้านใหญ่
ไม่โดนไม่โดนเป็นไงล่ะไม่โดนไม่โดนเออหลบได้หลบได้ไม่โดนไม่โดน
ไปข้างหน้ามีไม้นะ
ปู้
เฮ้ยเนิร์ดเนิร์ดทั้งวัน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 
มาเดมาเดมาได้ทั้งวันมาเลยมาเลยไม่โดนอีกแล้วทำไมอ่อนจังอะ มามันบิงไม่เห็นเก่งเลยอะไรวะบิงไม่เห็นเก่งเลยอะไรวะ
ทั้งวันทั้งวัน เกิน
ถ้าคอนโทรล
ได้อีกแล้ว หลบได้อีกแล้วโอ้โหอ่อนจังอะ
เกนบูลลี่มอนเหรอเอ้ยไม่ใช่
หลบได้อีกแล้วโอ้โหโคตรอ่อนเอาหลุดเลย
ถ้าเขาโตไม่เจอนะยังว่าช็อก
เอาหลุดเลย
เอาหลุดเลยเหรอ
ใช่
ใครหลุดเลย เฮ้ยมานะ มาก็แมวแล้ว
โอ้ย ช่วยด้วย
เด้
รับตัวกลัวตาย
มันโมโหเราแล้วมันจะตายแล้วช่วยด้วยมันโมโหเราไม่โดนไม่โดน
เกินบูลลี่มอนเอ้ยไม่ใช่
ไม่โดนไม่โดนจะทำอะไรวะเนี่ยไม่โดนไม่โดน
อ่า
พอเขามาแล้วปอน
กลัวกลัวตาย มันวะ
มันตามเราไม่เขาโมโหเราว่า
มันตามเดียมันตามเดีย
เดียวะทะลุหรือว่าอะไร
มาทะลุไหม
เขาเห็นกูเหรอ
มาเลยมาเลยมาเลยหนุ่ม มาเลยหนุ่มเฮ้ยปอนปันนี้เราต้องวิ่งฉีกออกไปอ้าวทำไม
เนี่ยเขาเห็นแล้วไม่นึกว่ามันไม่เห็นอะไรเนี่ย
เดิน เราวิ่งมาตั้งนานนะเบ้หมอนว่าไง
เฮ้ยเราปั่นบ้านใหญ่อยู่นะ
นั่งแอบอยู่อ่ะแล้วเดียไม่บอกแบ็ค เอาหลงหลงยากเอางงเลย
ปอนจะ เขาไม่มามันตกใจอะไรวะ
ไห้เลยร้องไห้เลยงงอยู่ในหญ้า
ไม่ยาก
งงอยู่ในย่าเลยเกินไปแบงค์
เดียมาฮิว
หลุดแล้วนะเขาช็อกอยู่
ออกมา
เอาเราไม่มีแมวมองเราก็ว่าแมวไม่เด้งวะ
หลุดแล้วนะ
เกินเรานึกว่าเรามีแมวมอง
เขาเจอเดีย
เจอเดียอยู่เหรอ
ไม่นะไม่นะไม่สวนกระแส
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปวิ่งในพุ่มเดี๋ยวไปวิ่งใน
เอ
สวย
เดี๋ยวบอกให้ไปวิ่งใน
โอ้ยอยู่ไกลมากเลยว่ะ
ใช่ใช่ใช่เราวิ่งรอบมาไกลมากปอนคิดว่าไงเนี่ย
เฮ้ยแมปใหญ่นะเนี่ย
เนี่ยเขาตามเราคนเดียวเลยอะงงป่ะตามเรามาแต่ต้นเกมแล้วอะ
ใช่เหรอมันเห็นเดียตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอ
ใช่เขาโมโหเราไงปอนที่เราบอกไงเฮ้ยหลบได้หลบได้หลบได้
มันวาร์ปไปที่ไหนเดีย
ปอนเขาไม่ได้ว้าเขาเดินวนอยู่เดินวนเล้าหมู เดินเดินเดินวนตรวจเช็คแล้วก็ไปตรงเครื่องปั่นหนึ่งคนไปแล้ว
บ้านกลางก้อนใหญ่ปะ ข้างบนปะ
เข้ามาหา
ใช่บ้านตรงกลางเลยนี่แน
ช่วยได้
่
เกินไปมีใครช่วยป่ะหมอนไปช่วยยัง
มาแล้ว
หมอนไปแล้วใช่ไหม
Let's go ไปปั่นไฟกันที่มามอน
เดียมาฮิวก่อนเดี๋ยวเดียจะ
แล้ว
กูติดกูแตกยังไม่แตก
เจ็บ
เออว่าเรา
จ้า
เออยังไม่แตกจ้า
เจ็บนี่ว่า อาโนโทไปแบงค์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 มันอ่อนมันเล่นคอนโซล
ใช่เหรอ
ใช่มันเล่นคอนโซล
เออไม่น่าปรับคอนโซลมากับคอมเลย
ปอมันปิดได้แต่เราไม่ได้กดปิดมัน
ใช่เหรอ
เดียมันทะลุที่ว่างหรือว่าทะลุกำแพง
ใช่ รู้หมดเลยแบงค์มันชะบ้าขึ้นมาชั้นสองได้แบงค์
มันไม่เพราะอะไรไม่ใช่หมายถึงว่ามันวับกี่รอบ
หลงย่าจ้า
ปอนวับสองลำรอบปอนวับขึ้นชั้นบนได้ปอน
หลงย่าจ้า
กดตีเมาส์
หลงย่า
ก็หลงย่ายแล้วเหรอ
เขาไม่หลงแล้ว ถ้ากูติดเขาเดินธรรมดากูติด
ไปปอนมันมีโปรไทม์
แบงค์ตายโง่อะ
ห้องใต้ดินไม่แดดตรงเนี้ย
แบงค์ติดไม้อะ เขาไม่วาวด้วยนะเมื่อกี้เขาเดินธรรมดา
ห้องใต้ดินป่ะ
ใช่
ใช่
เดี๋ยวเราช่วยเราช่วยเพราะเราอยู่ตรงนี้
เขาชอบเดินธรรมดาแล้วเขาก็เดินวาร์ปต่อ
แล้วเมื่อกี้กูติดท่อนไม้อะ
เข้ามาแน่นอนมาเขาปั่นเสร็จเข้ามาแน่นอน เขามีบาร์บีคิว
เพื่อนแบงค์เขาแท็กอะไรมา นี่คือหนังไทยที่หลอนที่สุดเออ
ไปแบงค์
เกิน
แบงค์ไปทางหลังป่ะ
มี
ตอนนั้นมันเห็นหมอนมันเห็นหมอนนั่นนะมอนมันเห็นเสื้อหมอนนะมอน
ฮิวก่อนป่ะ
หิวดิ
มาทางนี้
บ้าตายแล้ว
เออ
หิวเลย
ช่วยด้วยหมอนมันมาหาเราแน่นอน
มันโล่งไปมันโล่งไป
เอ้ยตีไม่โดน
มันตามเพื่อนอยู่
ตีไม่โดนตีไม่โดน
มันต้องหลบไว้เดี๋ยวมันวิ่งมาบุ้มแล้วมาโดนหลังแบงค์
ตก มันตามหมด
เนี่ยได้ยินเสียงป่ะ
ตามเราตามเรา
อยู่ใกล้ๆเนี่ย
หมอนเขาตามหมอนหมอนเขาตามหมอน
มันไม่สนใจเรา
อยู่ใกล้ๆเนี่ย
หมอนเขากลับไปตามหมอนอีกแล้วหมอน
เจอแล้วเจอแล้ว
ไปซ่อมด้านหลังได้นะ
เจอ
ผมจะช่วยได้เรามีโบโลไทม์
ไอ้แบงค์มารอบล็อก
อะไร
อ้าวไม่ใช่ไม่ขึ้นข้างบนเหรอ
เขามีบาร์บีคิวแน่เลย เขาชอบฟ้ามา
ไม่มีนะ
เขาบิงไปเขาจะบิงไปแล้ว
หาใคร
เครื่อ
เขากำลังเดินอยู่บนภูเขา
ง
เขาไปหาเครื่องคนที่ปั่น
อ่ะกูแน่นอน
ใช่ใช่ใช่กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
ช่วยได้นะมันอยู่กับแบงค์
ช่วยเลยช่วยเลยมาลุมฮิวกันเลยมา
มาใช้ชีวิต
อยู่กับแบงค์
แบงค์บอกทั้งวัน
กับพี่ปลอดภัยเนาะ
เฮ้ย เลือดไหลแบบเฮ้ยแก
ไปปั่นไปปั่นเครื่องที่แบงค์ปั่น
แบงค์ปั่นนิดเดียวกลาง
ใช่ไหม
map เลย3 คนตรงนั้นอ่ะตรงนั้นมันแค่2มั้ง แบงค์กลาง map
ไหนกลางแมปอยู่ไหนอะ
กลาง map กลาง map โอ้เมื่อกี้ที่โดนหมันโดนแขวนอ่ะใกล้กันนิดเดียวเอง
แล้วใครปั่นอยู่อะ
ปั่นกับเดีย
ใช่ใช่ใช่มาหมอนมาจะเสร็จแล้วหมอน
แบงค์ทั้งวันว่ะ
เพราะมันเล่นไม่ค่อยเก่งเพราะมันเล่นไม่ค่อยเก่งว่ะ
เกือบแตก
มันเล่นมันวาร์ปไม่ค่อยช่ำช่ำชองหมอนยังไม่มาเลยปอเราปั่นกันตรงครึ่งหนึ่งแล้วอะ เขาหมอนไปปั่นเครื่องใหม่แล้วอะ
เราว่าหมอนกำลังหาฮิวตัวเองว่ะ
เร็วๆแบงค์เล่นในย่าอยู่
เราว่ามีโนวันว่ะ
ใช่ไหม
แบงค์ให้มันหลงย่าอยู่
เกินแบงค์
เดี๋ยวเข้ามาเลยอะปอน
ถอนโทเทมยังอะ
มันมา
หลุดแล้วนะหลุดแล้วนะ เขาหลงย่าว่ะ
เฮ้ยอะไรเรา นอนนอน <laughs> หมุนแค่2-3 ทีไม่ก็หลุงแล้วอ่ะ
เออโนวันไปดิ
เอ้ ยโนวันจริงๆด้วย
เรียบร้อยของจริงของจริงของจริงเฮ้ยเรามีแทงหลังเปิดประตูได้เรามีแทงหลังหาโทเทมถอน
น้อง จ้า
หาโทเทมถอนเขาไปประตูอ่ะกันที่คนที่กำลังเปิดอ่ะ
นอนนอนนอนเปล่านอนเปล่า
เปิดได้เปิดได้ เกิน
หาโทเทมแป๊บ ตอนนี้เราไม่ได้
เขาไปประตูอ่ะเขาไปประตูหม่อนนะหม่อนเกินว่าหม่อนตายแน่นอน
อ้า เกิน
เกินไม่หา
ไม่ได้เรามีแทงหลังปอน
เอ้าโมลีเลย
เขาฆ่าหม่อนเขาฆ่าหม่อนปอนมาเขาฆ่าหม่อน
กำลังไปเดี๋ยว
ฆ่าหม่อนฆ่าหม่อนฆ่าหม่อนถ้าว่าเราตายตามหม่อนแน่เลยว่ะปอน
เดี๋ยวเข้าตู้เดี๋ยวเข้าตู้อย่างนั้นอ่ะ
ใช่ไหม
ถ้าจะแทงหลังอ่ะเข้าตู้เลย วิ่งไปประตูหนึ่งวิ่งไปประตูหนึ่ง
ฉันแห้งตา
ประตูไหนเปิดอะมอนมาบอกทางไป
ตรงที่หมอนโดนมอลลี่อ่ะ
อยู่ตรงหน้าเดียไงภูเขาอ่ะ
ไปตู้ไว้ เขาไม่เห็นเราอ่ะ
ไหนอะ
อยู่ตรงที่เดียโดนแขวนไงแบงค์อยู่ไหนวะ แบงค์ไปอีกฝั่งนึง
เฮ้ยมีประตูเดียวเหรอประตูนี้ได้ไหม
แบงค์ระวังแบงค์มันจะอยู่ข้างหน้า
เขาไม่เห็นเราหรอกแต่เราก็วิ่งไปประตูดีกว่าไอ้หนุ่ม
แบงค์ไม่อยู่ตรงภูเขา
แกไม่เห็นฉัน
เดียมันกำลังวิ่งไปแล้ว
ตรงนี้ใช่ไหม
เดียวิ่งออกไปแล้ว
หน้ากูนี่เหรอ
แบงค์วิ่งแบงค์วิ่งเดียวิ่ง
ข้างหน้าเนี่ยนะ
เดี๋ยวไปแล้วจ้าเออ
สวยเดีย
แบงค์วิ่งเลยแบงค์วิ่งนั่นแหละ
แบงค์มาอีก
ปอน
ใช่ปะ
ประตูหนึ่งก็ได้
กำลังเปิดอีกประตูหนึ่งนะ
เดี๋ยว
มันประตูอีกมาประตูก็ได้นะ
หม่อนมันฆ่าเราได้ไงอะหม่อนแต่เราคานออกมาแล้วไง
เออ
มันโมลิแบงค์มันโมลิมอนเหรอ
ปอนเปิด
แต่
มันโมลิเดีย
อีกประตูหนึ่งอยู่
มอลลี่เราปอน
แบงค์ออกมาประตูนั้นก็ได้นะ
เขาเห็นว่าตอนเราหันมามองเราดิ
ว้าไปยังอะ
ยังวะ
มันมาแล้วแหละ
ไปแล้ว
ยัง
เอาบอลโลไทม์ไม่ได้ใช้เลย
ไปแล้วแบงค์วิ่งแบงค์วิ่ง แบงค์วิ่งเลยแบงค์วิ่งเร็ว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 เอาไป
อยู่ข้างหน้าได้ไงอะ
เอามันออกไปอยู่ข้างหน้าได้ไงวะเอามันติดบั๊ก
ได้ดิ
เอา แล้วแบงค์โดนตีล้ม
ถ้ามันบั๊ก
มันบั๊กเหรอมันออกไปอยู่ข้างนอก
ก็เมื่อกี้โมลิเดียไงมันก็ออกไปข้างนอกเลย
ใช่มัน ยังโมลี่เราได้เลย เอ้าเกินเขาเป็นน้อนจริงด้วยเนาะ
มันบั๊ก
เขารู้ชื่อเขาได้ไงเขารู้ชื่อได้ไงว่าน้อน
เกินเดียเราหมุนสองทีมันก็หลุดแล้ว
ตอนเราวิ่งตั้งแต่ต้นเกมมันวิ่งตามเราถึงบ้านใหญ่เลยปอน
เดี๋ยวเราแค่ลองหมุนสองทีมันก็หลุดเลยโอ้โห
ใช่เหรอ
ตีไม่โดนเลย